วัสดุที่เหมาะสมกับทางเดินจะมาอยู่ในป่าแบบนี้ได้ไงอะ อ๋อ นี่ไง ต้องตะแกรงเหล็กฉีกรุ่น XS-63 ที่มีความแข็งแรง ทนทานทุกสภาพอากาศ และเป็นรุ่นที่เหมาะสมกับบริเวณที่ต้องการการรับน้ำหนัก อย่างบริเวณทางเดิน พื้นชั้นลอย ฝาท่อ ด้วยความหนาถึง 4.5 มิลลิเมตร ด้วยเอกลักษณ์ของตะแกรงเหล็กฉีกทำให้สันของตะแกรงสามารถยึดเกาะกับรองเท้าได้ดี มีความปลอดภัยในการใช้งาน หรือถ้ามีการเสริมคานทุกๆ 30 เซนติเมตรก็สามารถรับน้ำหนักรถได้เลยนะ สามารถเลือกวิธีการป้องกันสนิม เพื่อยืดอายุการใช้งาน ด้วยวิธีอบสีฝุ่น วิธีชุบกัลวาไนซ์หรือการชุบซิงค์ไฟฟ้า และยังมีตะแกรงเหล็กฉีกรุ่นอื่น ๆ ที่สามารถนำไปใช้งานกับส่วนอื่นของอาคารได้ด้วย เช่น ฟาสาดระเบียงกันตก รั้ว ประตู หน้าต่างกันขโมย ตกแต่งฝ้าเพดาน หรือทำเป็นทางเดินบนชั้นดาดฟ้าสำหรับการซ่อมบำรุงแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะ เพราะใช้งานได้ทุกสภาพแวดล้อมแบบนี้ ก็ต้องตะแกรงเหล็กฉีกเท่านั้นเลย